Micrometer นะครับ หรือเป็นเครื่องวัดนะ ตัวนี้ราคา สามพัน กว่าบาทถึง สี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ออปชันที่มีจากแบรนด์ Mitutoyo นะครับ Mitutoyo Micrometer นะครับ เป็นเครื่องวัด รหัสข้างกล่องคือ หนึ่งเก้าสามขีดหนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ็ม แปดหนึ่งศูนย์ขีดยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวนะครับ ไม่ใช่ของผมเองเนาะ โดยคุณแอชเป็นเจ้าของนะครับ สามพัน สี่พัน เปิดดูนะครับ กดตรงนี้ปึ๊บ เรายกขึ้น ข้างในจะมีตัวอุปกรณ์พร้อมกับคู่มือแนะนำการใช้งานนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มีอะไหล่นะครับ ตัวนี้เป็นประแจสำหรับ ขันมั้งนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อก ขันตรงคอแล้วก็ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็จะมี ตัวของอุปกรณ์มาในกล่องนะครับ ซึ่ง สามพัน กว่าบาทแพงอยู่นะเนี่ย ต้องระวังนะ อันนี้เป็นแผ่นวัดตัวอย่างมั้งนะครับ เป็นตัวเทสว่าใช้งานยังไงนะครับ น้ำหนักเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าตัวเขาเป็นโลหะนะครับ มาดูกัน เน้นเป็นตัวเลขอนาล็อกนะครับ น้ำหนัก หนักเลยแหละ สองร้อยสี่ กรัมเลยนะ น้ำหนักเยอะนะครับ ตัวไมโครมิเตอร์นะครับ ก็คือจะถือว่าเป็นเครื่องมือสำหรับวัดชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเน้นวัดความหนาของวัตถุหรือวัสดุเป็นเป็นหลักนะครับ ตัวของอุปกรณ์นะครับที่เป็น ด้ามจับ แล้วก็ตัวด้านบนตรงนี้จะเป็นโลหะ น่าจะเป็นประเภท อลลอย หรือว่าจะเป็นสเตนเลสหรืออะไรไม่ทราบได้นะครับ แต่เขาจะมีการทำผิว เป็นคล้ายๆ dimple นะครับ บุ๋มๆลงไปแบบนี้ ดูเป็นเหมือนเครื่องมือวิทยาศาสตร์อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ เป็นลักษณะเหมือนตัว P แบบนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้จะมี C slash N ก็คือเป็น model number เขานะครับทำในญี่ปุ่น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนาดของสเกลวัดได้นะครับ ก็คือ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า มม.นะความกว้างของตัวสเกลวัด นะครับ ความคลาดเคลื่อนหรือว่า error อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มม คือแบบน้อยมากๆเลยนะครับ ทศนิยม สอง ตำแหน่งเลย ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็น น่าจะเป็น support สำหรับหมุนนะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มเลื่อนนะครับในการวัด นั่นเอง ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวสเกลสำหรับเลื่อนอีกทีนะครับ เขาบอกว่าเวลาวัดพอมันชนแล้วมันจะมีเสียงแก๊กๆสองทีนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับละเอียดเนาะ สังเกตดูเวลาผมหมุนเนี่ยนะครับ มันจะเป็นปรับไปทีละศูนย์ทีละห้าทีละหนึ่ง สิบ สิบห้า ยี่สิบเนี่ย เวลาหมุนออกเนี่ยสังเกตดูตัวเลขมันก็จะขยับตามด้วยนะครับ ผมหมุนนิดเดียวเองนะ เบาๆนะ เลขมันขยับแล้วเห็นไหม แม่นยำมากนะครับ แล้วตัวตรงนี้ก็จะอ้าออก ทีละน้อยนะครับ เป็นการปรับความกว้างเพื่อเลือกความหนานะ ถ้าผมหมุนเข้าไปเนี่ย มันก็จะแสดงผลหน่วยเป็น ระดับมิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุด สอง เอ่อ สองจุดสามแปด มม นะครับ โทษที สอง มม ท้ายนี่ก็จะเป็นตัวจับหมุนที่ละเอียดไปอีก มันจะมีเสียงคลิกๆนะครับ แล้วมันจะชน ตามนี้เลยนะครับ นี่เป็นลายกันลื่นตรงนี้นะครับ โอเค เราลองมาวัดวัสดุตัวนี้ดูนะครับ อยากจะรู้ว่ามันหนาเท่าไหร่เออ อันนี้ใช้กับการวัดคมมีดได้ด้วยนะครับ ว่า มันหนาเท่าไหร่เออ อันนี้เป็นตัว adjust มั้งปรับละเอียดนะครับ ตัวล็อกไม่ให้เลื่อนไม่ไม่ให้ปรับละเอียดโทษที โอเคนะ ผมแย่อันนี้เข้าไปนะครับ พอมันชนแล้วมันจะมีเสียงแก๊กๆสองทีเนาะลองดูนะครับ สุดแค่นี้แหละนะครับเราลองดู อ่าไม่ไม่ไปละได้แค่นี้แหละ อันนี้คือ หนึ่งจุดสองเจ็ด มม นะครับ ประมาณนี้ มันมันชนแล้วมันไม่ไปละอ่ะคราวนี้ผมลองเปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง เปลี่ยนเป็น ความหนาของใบมีดดูแล้วกัน สมมติใบมีดคัตเตอร์ อยากจะรู้เหมือนกันว่าหนาเท่าไหร่เออ นะครับ ก็แหย่เข้าไปวางแล้วก็ มันยากนิดนึงเนาะ เอาเป็นอันนี้ดีกว่า อยากรู้ว่าสันมีดหนาเท่าไหร่นะครับ จริงๆไม่ต้องกางก็ได้เนาะ นี่ครับ ก็แค่ วางลงไปตรงช่องนะครับ หมุนออกมาก่อน อ่าแล้วก็แหย่เข้าไป พอมันเข้าได้ก็ หมุนให้ชนนะครับ อ่า อ่าชนแล้ว ความหนาคือ สองจุดหนึ่งสาม มม นะครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว ติดแล้วนะครับ หมุนไปอีกก็จะไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ออกเนี่ยออกได้นะ นะครับ วิธีวิธีวัดของเขาก็คือจับตรงปลายเนี่ยแล้วหมุน แต่ถ้าเกิดพี่ๆจะหมุนเร็วๆก็สามารถจะหมุนแบบเนี้ย เร็วๆได้ออกได้นะครับ แต่พอออกเสร็จถ้าจะปรับให้มันรู้ว่ามันสุดแล้วนะครับ มันก็คือจะเป็นแก๊กๆสองทีคือหยุดนะครับ ง่ายๆเลยนะ เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะลองวัดความหนาของ เอฟ อาร์ เอ็น ตรงนี้ดูนะครับ ที่ด้าม ซึ่งถ้าหมุนอย่างนี้มันจะช้า อ่า ผมจะลองหมุนแบบนี้นะครับ กว้างเท่าไหร่อยากจะรู้ สมมติตรงนี้ อ่ะ วัด หมุนตรง ท้ายตรงนี้นะครับ เข้าไป จับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่พอมันชนปุ๊บ เราจะไม่รู้ว่ามันหยุดหรือยัง ก็จับตรงนี้นะ พอดังแก๊กหนึ่งแก๊กสองให้หยุดเลยนะครับ อ่า เอาใหม่ หนึ่ง สอง อ่า คราวนี้มันหยุดแล้ว ไม่มาแล้วนะ ความหนาคือ สิบเอ็ดจุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ มันไม่ไปละ ได้แค่นี้นะครับ ก็เป็นเครื่องวัดความหนานะ ถ้าหมุนอันนี้มันจะเข้าไปอีกนะ แต่คือเขาให้วัดแค่ชนแล้วหยุดแค่นี้พอนะครับ มันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ แค่นั้นเลย ก็เป็นเครื่องวัดแบบไมโครมิเตอร์แบบอนาล็อกที่ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะ ใช้เป็นเฟืองทดนะครับ แล้วมันก็จะแสดงค่าที่จอตรงนี้นะครับ คนถนัดซ้ายก็ วัดด้วยการหมุนขวาแบบนี้นะครับ วัดความหนาของวัตถุได้นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ มม ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ไปจนถึง ยี่สิบห้า มม คือประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ โดยประมาณก็ไมโครมิเตอร์ก็เป็นเครื่องมือจำเป็นนะครับ ในการวัดที่มีความแม่นยำละเอียดมากๆนะครับ อย่างหนึ่งที่ถูกออกแบบมาให้ใช้วัดนะครับ นี่ก็แม่นยำเลยนะ วัดความหนาแบบละเอียดนะครับ หมุนตรงนี้นะครับ มันก็จะแก๊กๆ เวลามันชนหยุดเนี่ยลองดูนะครับ พอมันหยุดปุ๊บ มันก็จะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเงี้ย แก๊กหนึ่ง แก๊กสอง หยุดแค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่ episode หน้า น่าใช้นะตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.